ทุกคนวัดทับกระดานจ้ะ นี่แหละวันที่สิบสามถึงจะมีงานเลี้ยงวันพุ่มพวงดวงจันทร์ไง นี่งานใหญ่
ที่ดูที่หมดนะครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์
อยู่บนเวทีที่ผมใกล้บ้านต้อง
หุ่นขี้ผึ้งจะอยู่ในนี้หลายหุ่นนะฮะ
ไกลอันนี้แกงนี่ก็มีขายในวัดใช่ไหมแกงน่ากินนะ
อ่ะ เห็นไหม หุ่นขี้ผึ้ง
แกงใต้ใช่ไหม
เคยพาไปดูตรงนู้นก็มีหลายหุ่นแต่ไม่เหมือนตัวจริงฮะ
แกงไก่บ้านแกงไก่บ้านพวกไก่ได้ข้าวด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงแถวศาลา ริมน้ำทุกคน
เอาปากได้เลยนะ
นะครับฝากติดตาม อี พี ก่อนหน้านี้ด้วยแล้วกัน นะ จะได้เห็นว่าหุ่น พี่พึ่งพุ่มพวงกระจายไปทั่ววัดทับกระดาน นะครับ กว่าสิบหุ่นทุกคน หุ่นที่สิบสอง สิบสามจะอยู่ทางหลังเลยนะฮะเมื่อเช้าที่เราไปมาแล้วก็ เมมเต็ม ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงครึ่งคนยังไม่มาไงก็รีบถ่ายซะก่อนเพราะว่าจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเดี๋ยวตอนค่ำๆเราค่อยไปเก็บบรรยากาศอุ้ยรองเท้าเด็กน่ารัก นะ รองเท้าเด็กนะว้ายนี่รองเท้ายักษ์
สะสมความดีเกี่ยวกับบุญคุณไว้
จ้ะ ไม่รู้แหละ
เวลาขึ้นก็หลงเวลาลงก็จะต้องระวังเป็นธรรมดาเพราะไม่มีใครช่วยฉะนั้นคนเราเวลาขึ้นก็อย่าหลงเวลาลงก็อย่าท้อแต่ว่าบางทียามบุญมันหมดก็มีฉะนั้นสะสมคุณงามความดีไว้มีบุญเขาก็ยกพอบุญตกเขาก็ย่ำเหมือนภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษคำว่า
เราก็เก็บบรรยากาศไม่ซ้ำใครในแต่ละคลิป โอเคไหม มีตรงตรงนี้จะมีชิงช้าสวรรค์ด้วย มาม่ายักษ์
God G O D ที่แปลว่าพระเจ้าพอสลับตัวกันเป็น D O G แปลว่า dog แปลว่าหมาเลยเห็นไหมอ่านว่า dog แปลว่าหมาสลับกันนิดเดียว God พระเจ้าสลับกันกลับมาเป็นหมาตัวหนึ่งเห็นไหมเออบางทีดูจุดบรรลุบางคนขึ้นบรรลุนะ
อ่ะเดิน
ขึ้นปุ๊บแล้วก็ว่าวูบหายไปเลย
คนเริ่มมาแล้วจ้ะ
ขึ้นไปลงไปลงมาด้วยกันไม่ดูเลยว่าไปไหนอะไรประมาณนี้แต่ถ้าอยากเป็นที่รักเป็นที่เมตตาของพี่น้องประชาชนก็ทำตัวเหมือนกับน้องต้นข้าว
วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะจ๊ะเห็นว่าน้อง ต้นข้าวเขาจะมาทำโรงทาน โรงทานวันที่วันศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์
แฟนๆหรือว่าตรงกันนะครับมาดูตัวเป็นๆน้องต้นข้าววันศุกร์ที่สิบสามที่ศาลาสุธรรมรักษ์ราชบำรุงแห่งนี้นะครับนะน้องจะมาแจกน้ำส้มเกล็ดหิมะห้าร้อยแก้วให้กับพี่น้องที่มาทำบุญนะครับให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวงานผมมาเจอกันตรงนี้เลยผมจะสัมภาษณ์คนนี้แหละเออ
จริงๆนั่นนะ
เราเห็นอะไรนะ
ไปถึงน้ำ
ไม่บอกนะไม่บอกนะอ้าวไม่เป็นไรหนูทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีอะไรนะ
นกไทยอ่ะ หงส์ไทยเออ เขาเป็นบรรยาดมเนาะสมุนไพร
ยิ้มแย้มแจ่มใสก่อนที่ปิดทองพระให้หัวใจเบิกบานกันซะก่อนนะ
อันนี้ขึ้นไปที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อบวชไง
ถ้าไปหน้าบึ้ง
หลวงพ่อบวชเจ้าอาวาสคนแรกที่พี่พึ่งพุ่มพวงเขามาไหว้ไง
ถึงจอบางทีทำบุญมันก็ไม่สบายใจนะไอ้หนูนี่กี่ขวบแล้วกันเนี่ย
หลวงพ่อบวช
ครึ่งปีแล้วเนาะตั้งแต่มกรามาหามิถุนาเนี่ยน่าจะครึ่งปีแล้ว
นี่ตรงนี้ต้นไทรริมน้ำทุกคนเดี๋ยวเราจะค่ำๆเดี๋ยวคืนนี้จะมาแอบมาถ่ายเก็บบรรยากาศอ๋อนี่ไงหงส์ไทย
นะแป๊บแป๊บนะเหมือนกันเลยครับที่งานจัด ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะปีที่สามสิบสามแล้วปีนี้เนาะปีที่สามสิบสามโอ้อีหนูจ๋าวันนี้แต่งชื่อว่าและใส่เสื้อสีชมพูสวยเสียด้วยใครซื้อให้คะแออะเราพูดไม่ชัดแม่
หงส์ไทย น้องมีที่ทาแล้วแก้คันมีไหม
พูดไม่ค่อยชัดนะ
แก้คันมีค่ะ จริงๆยาหมองพวกตัวสูตรพวกเนี้ยจะช่วยได้แต่ถ้าคันแบบเป็นเชื้อราเป็นผื่นก็จะเป็นตัวนี้
เอาหยิบไปฮะฝากฝากกันไปนะมีสองสามคนใส่ตู้ทีเดียวนี่แหละหยิบฝากฝากกันไปได้หรือจะทำเพิ่มเติมเสริม
เป็นยาหมองสูตรว่านคำ
บุญกุศลก็ใส่ตู้ฮะใส่
เหรอเนี่ยแพ้อย่างเงี้ย
เป็นอะไรคะอันนี้โดนอะไรคะ
ตู้กันไปนะพี่น้องเนาะ
ไม่รู้โดนอะไรตั้งแต่เดือนเม
เอาบางคนปิดปิดทองทางด้านศาลาหรือใส่กันแล้ววันนี้ก็นำดอกกุหลาบลงด้านล่างฝ่ายพุ่มพวงดวงจันทร์
เมษาเนี่ยทากินยามาด้วยไม่หายแล้วคัน แล้วก็แพ้ไง
จะไปขอไปสู่ด้านล่างนะไปลงสู่ด้านล่างนะ
นี่ ผงไทยทุกคนใช้แล้วแบบเย็นสบาย
ครับ มีนะเมื่อกี้มีคณะหนึ่งบอกว่าเอาดอกไม้มาให้มาช่วยให้พุ่มพวง ครับอ่าเห็นมาที่กำลังนอนตรงโน้นยัง
เย็นเนาะ
ย่องย่องอยู่
คันแล้วมันก็จะบรรเทาไง
เอาเอาดอกไม้มาช่วย
แพ้ไรฝุ่นแล้วมันก็
เอาขอบคุณจ้ะหญิงจ๋าเอาตู้มาจาก
เรื้อรังอักเสบทุกคนจ๋า พาชมบรรยากาศก่อนนะ
เอาอะไรก็ทำหรือพูดอะไร
นี่ฮะ ที่ขายหวยแต่ทุกคนจ๋าปีนี้จะซื้อดีไหมเพราะว่า มาทุกปีจะไม่ได้ซื้อหวยเหมือนคนอื่นเขาไง เดี๋ยวนอนอีกก่อนสักสองคืนสามคืนเนาะ
ดีใจนะครับเป็นช่วงเวลา
ก็จะได้
หกนาฬิกาเวลาเริ่มสี่โมงเย็นและวันนี้แผ่นดินเมตตาหน่อยนะ
ไม่ กลับหลังหันก่อน
วันนี้คืนมาทั้งวันขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะไม่ต้องหยุดนะ ไม่ต้องหยุดเอาความให้เย็นเออเอาไปอยู่นี้ก็เชื่อว่าความเป็นตัวตนของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ที่ด้วย บนก็
เนี่ยทุกคนทางเข้า เราจะเข้าทางนี้นะจ๊ะ